กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง 199
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อำนวยความสะดวกให้กับเราในทุกๆวันนี้เนี่ยนะคะ นอกจากที่เราจะต้องดูแลให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้แล้วเนี่ย เราจะต้องรู้จักวิธีใช้ที่ถูกต้องด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้เราประหยัดแล้วก็คุ้มค่าและก็ปลอดภัยสำหรับเราทุกๆคนค่ะ ชาวกรุงเทพมหานครทุกคนส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตค่อนข้างเร่งรีบ ซึ่งทำให้เกิดการหลงลืมหรือความประมาท โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หลายคนมักจะมองข้าม หรือด้วยความเคยชิน อย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทโทรทัศน์ เครื่องปรับอากาศ มักจะใช้รีโมทคอนโทรลสำหรับปิดเปิดเพียงอย่างเดียว ทราบหรือไม่คะว่าการที่ไม่ปิดสวิตช์ไฟนั้น กระแสไฟฟ้ายังคงทำงานอยู่ ถือเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าที่สิ้นเปลือง และหากอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้อยู่มีการชำรุด ก็อาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ง่ายขึ้น และนำมาสู่ไฟไหม้ในที่สุดค่ะ สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครหรือสปภ.อยากให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานคร ด้วยการร่วมกันให้ความสำคัญกับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า รู้จักสำรวจตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า หากมีการชำรุดให้ซ่อมบำรุงหรือเปลี่ยนทันที เลือกใช้อุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสมกับการใช้งาน ดูแลรักษาและความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นประจำ ที่สำคัญต้องรู้จักเลือกใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีคุณภาพ อาจดูได้จากเครื่องหมายรับรองคุณภาพของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือมอก.และจำให้ขึ้นใจนะคะ ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานค่ะ
เรา จะมาเสริมในเรื่องของ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยเฉพาะอัคคีภัยในเบื้องต้นนะฮะว่า ชีวิตที่เขาอยู่ในชุมชนเนี่ยนะครับทุกครั้งเนี่ย เขาจะดำเนินชีวิตไปอย่างไรนะครับให้ชุมชนได้ตระหนักถึงการดูแลเบื้องต้นในการ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและอัคคีภัยในเบื้องต้น ดูแลที่บ้านก่อนนะครับว่าควรจะทำยังไง ตรวจสอบเครื่องมือเครื่องใช้เตาแก๊สนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับออกจากบ้านเนี่ยตรวจตาให้เรียบร้อยนะครับก่อนออกไปประกอบอาชีพครับ
ไฟฟ้าค่ะมีประโยชน์มากมายก็จริง แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีอันตรายอยู่ในตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้วิธีใช้หรือว่าใช้อย่างผิดวิธีเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าจึงมีความจำเป็นต้องศึกษาวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยควบคู่ไปด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง 199 รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร